รู้ทันศัตรูพืช เรื่องมะม่วง ตอนเพลี้ยจักจั่น ช่วงที่มะม่วงเริ่มแทงช่อดอก มักพบการระบาดของเพลี้ยจักจั่นในช่อมะม่วง ลักษณะของเพลี้ยจักจั่น ลำตัวมีสีเทาปนดำ หัวโตและป้าน ส่วนลำตัวเรียวแหลม ขนาดตั้งแต่ ห้า มิลลิเมตร สี่ มิลลิเมตร และ สามจุดห้า มิลลิเมตร ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดน้ำเลี้ยงจากยอดอ่อนและช่อดอก เพลี้ยจักจั่นดูดกินน้ำเลี้ยงจากช่อดอก แล้วขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหวานเหนียวเยิ้ม จับบนใบหรือช่อดอก ซึ่งต่อมาจะทำให้เกิดเป็นโรคราดำที่ช่อดอก ผลของโรคถ้ารุนแรงมากจะทำให้ช่อดอกร่วง ผลร่วง จนกระทั่งมะม่วงติดผลน้อย หรือไม่ติดเลยก็ได้ครับ การป้องกันและกำจัดเพลี้ยจักจั่นสามารถทำได้ตั้งแต่ระยะมะม่วงเริ่มแทงช่อดอก และสามารถทำทุกวิธีควบคู่กันไป เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ฉีดน้ำเพื่อล้างช่อดอก และใบเพื่อช่วยแก้ปัญหาช่อดอก และใบดำจากเชื้อราได้บ้าง ฉีดน้ำแรงพอจะช่วยให้เพลี้ยจักจั่นและมูลของมันหลุดออกได้ ข้อสำคัญไม่ควรฉีดน้ำแรงในช่วงที่ติดผลอ่อน อาจทำให้ผลร่วงได้ สอง ใช้ควันไล่เพื่อให้เพลี้ยจักจั่นหนีไป โดยการสุมควันที่โคนต้นมะม่วงให้มีควันมากๆ สาม ใช้กาวเหนียวสำหรับดักแมลง ทาขวดน้ำพลาสติก หรือแผ่นพลาสติกสีเหลือง ไว้บริเวณใต้พุ่มมะม่วงหลายๆจุด เพื่อดักและไล่เพลี้ยจักจั่น จากนั้นควรฉีดสารฆ่าแมลง ป้องกันการเข้าทำลายจากเพลี้ยจักจั่น คือ เซฟวิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สารเคมีชนิดผง ใช้อัตรา หกสิบ กรัม หรือประมาณ หก ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ในระยะก่อนมะม่วงออกดอก หนึ่ง ครั้ง และฉีดอีกครั้งเมื่อเริ่มแทงช่อดอก หากพบตัวอ่อนและตัวเต็มวัยมากกว่า ห้า ตัวต่อช่อ ควรพ่นอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในระยะดอกตูมและก่อนออกดอกบาน แต่ถ้าระบาดรุนแรง สังเกตจากจำนวนแมลงที่พบและคราบราดำที่เกิดขึ้นตามใบ ควรเปลี่ยนสารเคมีเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น หนึ่ง ไซเพอร์เมทริน สิบเปอร์เซ็นต์ สารเคมีชนิดน้ำมัน อัตรา สิบ มิลลิลิตร หรือประมาณ สอง ช้อนชา ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สอง แลมดาไซฮาโลทริน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สารเคมีชนิดน้ำมัน อัตรา เจ็ด มิลลิลิตร หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ข้อควรระวัง เมื่อช่อดอกบานแล้ว ไม่ควรฉีดพ่นสารฆ่าแมลงทุกชนิด เพราะอาจเป็นอันตรายต่อแมลงผสมเกสร สุดท้าย ตัดแต่งกิ่ง หลังจากเก็บเกี่ยวให้โปร่ง เพื่อลดแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยจักจั่น ศัตรูที่น่ากลัวของช่อดอกมะม่วง
ครับเวลาเพลี้ยจักจั่นระบาดนะฮะ เอ่อเราเดินไปเนี่ยจะได้ยินเสียงมันบินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเข้าหูเข้าตาด้วย แล้วก็สังเกตที่ต้นเนี่ยมันก็จะมีใบเป็นมันๆ เอ่อถ้าเป็นสวนเล็กๆเนี่ยฮะผมแนะนำใช้น้ำฉีด หรือว่าใช้ ฟันไล่จุดไฟไล่หรือกับดักกาวเหนียวพวกนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่อย่างผมเนี่ยนะฮะเราทำเป็นอาชีพแล้วมันเร็วเนี่ยระบาดเร็วเราต้องใช้สารเคมีอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาไม่อยู่ครับ
เพลี้ยจักจั่นถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนมะม่วงต้องพบเจอและทำความเดือดร้อนให้ไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้หากปฏิบัติตามวิธีดังกล่าวแล้ว ในสวนมะม่วงของท่านเองก็จะปราศจากซึ่งเจ้าเพลี้ยจักจั่นอย่างแน่นอนครับ